เมื่อเอ็นเจพลัดตกลงไปในบ่อน้ําลดอายุทําให้เอ็นเจกลับไปเป็นเด็ก2ขวบอีกครั้งและการที่จะกลับร่างเดิมได้จะต้องใช้เวลาถึง100วันชิคกี้จึงต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้เอ็นเจจนกว่าจะถึงเวลานั้นเรื่องวุ่นวุ่นเลยเกิดขึ้นมากมามเอ็นเจตอนเด็กจะเป็นยังไงจะซนมากแค่ไหนชิคกี้ยังปลอดภัยดีหรือเปล่าเตรียมน้ําเตรียมขนมกันให้พร้อมแล้วไปรับชมกันใน100วันกับการกลายเป็นเด็กช่วยกดไลค์กดซับให้พวกเราได้นะครับมีการ์ตูนอีกเพียบเลยไปชมกัน ตามมาทางนี่แล้วชิคกี้มาแล้วสิเป็นช้าร์จมัดเลยมาแล้วมาแล้วฮาโอ้ยชิคกี้หืม why เอ๊ะนี่อะไรอ่ะเอ๊ะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ได้เหรอว้าวมันเก่ามากเลยโอ้ยเจ๋งเลยอ่ะฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยมันยังมีน้ำอยู่เลยเนี่ยโอ้ยดูนั่นสิเออระวังเอ้าเห็นไหมล่ะตกน้ำจนได้อ่า แต่ว่าทำไมถึงมีบ่อน้ํำเก่าๆอยู่ตรงนี้นะแล้วแถมน้ำยังไม่แห้งไปด้วยเอ๊ะอาละ่ะเอ็นเจขึ้นมาได้แล้วเฮ้ย <c oughs> <Hey, S 2> อะไรเนี่ยทำไมเธอตัวเล็กลงละ่ะเอ็นเจทำไมเธอถึงตัวหดเลยแค่นี้ละ่ะ <c oughs> หนาฮะอะไรนะห <c oughs> นาวจังเลยหนาวตงเอ๊ะหนาวอย่างนั้นเหรอเห <c oughs> นา <c oughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วอืิวแ อิ่วแล้วเหรออ่ะแป๊บหนึ่งนะหนูอืมถ้าให้ดาวจากสถานการณ์แล้วเจ้าบ่อน้นํานี่มันทําให้เอ็นเจตัวหดเล็กลงสินะเอ๊ะแต่เหมือนจะไม่ใช่แค่ตัวหดเล็กลงนะอายุก็น้อยลงไปด้วยนั่นหมายความว่าบ่อน้นํานี่มันคือบ่อน้ําลดอายุอย่างนั้นเหรอหนาวจังถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับหมู่บ้านก่อนนะเอไปกันเถอะเจ้าหนูหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นทางนี้ต่างหาก ทางนี้ทางนี้ทางนู้ดใช่แล้วทางนี้เดินตามฉันมาดีๆอย่าหลงล่ะตายเลยโอเคมาถึงแล้วถึงแล้วเหรอใช่แล้วพวกเรามาถึงแล้วที่นี่เรียกว่าหมู่บ้านหมู่บ้านเป็นที่ที่ฉันกับเธออาศัยอยู่นะฉันหมายถึงเอ็นเจตอนโตน่ะนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาผู้ใหญ่บ้านกันโอเคไหมผู้ใหญ่บ้านใช่แล้วแหละโอเคเธอเดินตามฉันมาดีๆล่ะห้ามหลงเอ้าเฮ้ยเดินนํำเฉยเลยเธอไปผิดทางแล้ว ทางนี้ทางนี้ต้องเลี้ยวทางนี้อเอาละเดินตามมาดีๆเลยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นคือป้าติ๋มนะ่ะผู้ใหญ่บ้านอันนั้นก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านอ๋ออันนั้นคือคุณลุงพ่อมดนะ่ะส่วนผู้ใหญ่บ้านคือคนตรงกลางผู้ใหญ่บ้านถูกต้องแย่ yeah, แล้วทําไมหนูเอ็นเจถึงตัวเล็กแบบนี้นะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรอไว้แบบนี้แย่แน่เลยมันตัวใหญ่แต็มไปหมดเนย คือว่าพวกเราไปเดินสำรวจกันในป่ามานะครับและทีนี้เราไปเจอกับบ่อน,น้ําโบราณอันหนึ่ง<ว>แล้วเอ็นเจเกิดพลัดตกลงไปขึ้นใหม่ทีนึงก็กลายเป็นเด็กแบบนี้ไปแล้วนะครับคุณพ่อมดแก้ไม่ละแก้ไม่ละแบบนี้ไม่ใช่หลางกายที่เป็นเด็กเก่งเดียวแล้วสมองก็ยังเป็นเด็กไปด้วยโอ้ยแย่แล้วหนูเอ็นเจคุณลุงพ่อมดพอจะมีวิธีอะไรที่จะทําให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมครับ อ้บอบ่อน้ําลดอายุนะมีวิลิแค่หนึ่งร้อยวันเท่านั้นหลังจากหนึ่งร้อยวันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเองแหละอ๋อหนึ่งร้อยวันเองเหรอครับโอเคถ้าหนูชิกี้ไม่ว่างเอามาฝากกับป้าก็ได้นะจ๊ะไม่ต้องห่วงสบายมากทำไมดวยเจตัวใครเนี่ยโอ้ยตัวเท่าบดเลยโอ้ยตายแล้วโอ้ยผู้ <มา S 1> ใหญ่บ้านอันนั้นไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านอันนั้นชาวบ้านอเออป้าก็หวังว่าหนูชิกี้จะรับมือหนูเอ็นเจได้นะดูแล้ว น่าจะส่วนี่กว่าลิงอีกนะจ้าผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวก่อนฉันไม่ได้ชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านนะเอ็นเจฉันชื่อว่าชิกกี้อืมจูกิชิกกี้ตังหากชิกี้นั่นแหละถูกต้องแล้วส่วนเธอชื่อว่าเอ็นเจเอ็นเจตังหากแล้วฉันบอกว่าเอ็นเจไงบอกว่าเอ็นเจไงเล่าผู้ใหญ่บ้านเนั่นมันหมูไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านเอาไว้บดหัวแล้วเนี่ยไม่หิวแล้วอ๋อหิวแล้วรอ โอเคงั้นเดี๋ยวฉันพาเธอไปกินข้าวที่บ้านก่อนนะไปไปกันเถอะเจเอาละไปกันเถอะเจเล่นเอ้ยเอ็นเจเอาละเอ็นเจแล้วที่นี่คือบ้านอืมบ้านใช่มันคือบ้านของฉันเองบ้านเอาละเธอรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปหาอะไรมาให้กินได้เลยไหนดูซิมีอะไรเหลือให้กินบ้างอ่าโชคดีจังยังมีเค้กเหลือเอ็นเจเธอไปทำอะไรใต้โต๊ะน่ะนอนอะไรตรงนั้น บ้านเหรอไม่ใช่นั่นมันไม่ใช่บ้านนะนั่นมันใต้โต๊ะบ้านไหนะคือที่นี่ทั้งหลังตั้งหากแล้วอ,ออกมาจากตรงนั้นได้แล้วบ้านใ่โอเคบ้านก็บ้านอ่ะออกมากินเค้กเร็วโอ้เค้กเค้กเค้กเดี๋วเดี๋ยวเดนั่งเลยเอ้านี่ค่อยๆกินล่ะว้าวจายมากเออเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องแบ่งกันคนละครึ่งสิเอ็นเฉันจะฝึกให้เธอรู้จักการแบ่งปันนะ ใช่แล้วลองกินครึ่งเดียวดูครึ่งครึ่งเดียวพอนะโอเคไหมครึ่งเดียวว้าวเก่งมากเอ็นเจเธอฉลาดมากดีมากดีมากเลยนี่คือการแบ่งปันกินกันคนละครึ่งถูกต้องแล้วคนยาครึ่งเก่งมากอ่ะอ่อนยาครึ่งไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนั้นมันครึ่งของฉันตั้งหากล่ะยังไม่ควรกินนะไม่เข้าใจ อายจะอธิบายยังไงดีล่ะเนี่ยอเอ๊ะง่วงแล้วสินะอืมงั uh> ้นเดี๋ยวฉันจะพาไปนอนข้างบนนะเอ็นเจเดี๋ยวฉันจะพาไปนอนข้างบนนะมีเตียงอยู่สองเตียงตามมาเร็วเอ้าเอ็นเจเอ็นเจเอ็นเจไปนอนที่เตียงดีๆเอ็นเจ ไปซะแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวปล่อยให้นอนตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเเสียงอะไรน่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะยังมืนอยู่เลยเอ็นเจเอ็นเจเธอโอเคไหมเอ็นเจเธอทำอะไรเดี๋ยวนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขยะเต็มบ้านไปหมดเอ็นเจเธอทำอะไรเนี่ย นี่มันยังเที่ยงคืนอยู่เลยนะเอ็นเจเล่นไม่ได้หรอกแล้วนี่เธอทําอะไรกับบ้านฉันเป็นรูหมดแล้วโอ้โหขยะก็เต็มบ้านไปหมดเธอทํายังไงเนี่ยบ้านฉันเป็นรูได้ยังไงยูยับยับยู่นะตัวแค่นี้หัดเล่นมุกเป็นด้วยฮะตอนเนี้ยนะหิวเหรออโอเคโอเคโอเคหิวใช่ไหมเอาแครอทไปกินนี่นะใช่แล้ว นี่เอาไปอยางน,นึงไฮแคร์หอดเธอชอบแครล,ลอดใช่ไหมล่ะแคร์หลอดอ้าวว่างเจ้าอ๋อแคร์หลอดเจ้าอ๋อแคร์หอดดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ที่นอนไม่หลับเพราะว่าไม่มีแครลอดใช่ไหม จริงด้วยสิปกติ NJ จะกอดแครอทนอนทุกวันเลยโอเคแค่นี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้วแหละ,ะโอ้ยเสียงอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้เช้าแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้ยเสียงอะไรอีกแล้วเอ๊ะเ,เ,เดี๋ยวนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นลบอีกแล้วโอ้ oh my god เดี๋ยว NJ หายไปไหนเนี่ย NJ NJ ประตูบ้านเปิดอยู่แย่แล้วเอ็นเจออกไปข้างนอกแน่เลยโอ้โหเค้กเต็มบ้านขยะเต็มเมืองเกิดอะไรขึ้นเนี่ยป้าติม๋มหนูชิคกี้ให้ตายเถอะป้าภาวนาให้หนูตื่นแต่งนานแล้วเกิดอะไรขึ้นครับคือหนูเอ็นเจเขาตื่นเช้ามากป้าก็ช่วยยื้มไม่ไหวสภาพเมืองตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วจ้าเห็นมิ่งไปทางรุ้นนะโอ้แย่แล้วโอเคเดี๋ยวผมไปจัดการให้นะครับน่าเฮียเจ้าเฮีย อ๋อๆไม่ได้ไม่ได้เอ็นเจยุดหยุดเลยยุเลยยุเลยนี่มันผักที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้นะเยาวฮะจอว่าอะไรนะหิวอะหิวอย่างนั้นเหรอแล้วนี่มันคืออะไรเละเทะไปหมดเลยเจนุกจังเลยเจนุกจนุกจะเล่นอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะแบบนี้มันเดือดร้อนคนอื่นเขาดูสิสกกรกปไปหมดเลยเดี๋ยวฉันจะต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยเอ๊ะอะไรเนี่ยเอ็นเจเดี๋ยวเอ็นเจเธอหายไปไหนเนี่ยเอ็นเจเดี๋ยวเอ็นเจเอ็นเจเธอไปไหน เอ็นเจหายไปไหนแล้วเนี่ยเอ๊ะนั่นนั่นเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่แน่เอ็นเจไปเจก็ฟ้าเอ็นเจลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะเอ็นเจรอรออยู่ตรงนั้นก่อนนะอย่าไปไหนห้ามกระโดดลงมาล่ะฮโอ้ยมาถึงแล้วโอเคเอ็นเจฉันมาช่วยเธอแล้วอย่าอย่าอย่ากระโดดลงไปนะฉันมาช่วยเธอแล้วโอเคยืนนิ่งๆตรงนี้เดี๋ยวฉันหาทางลงให้โอเคไหมใช่อ่าโอเคลงทางไหนดีนะ เดี๋อ็นเจเอ็นเจเธอทำอะไรของเธอเนี่ยเธอกระโดดลงไปได้ยังไงนะ่ะจ้องมาแก้วจ้องมาแก้วโอ้ยเอ็นเจอย่าเล่นอย่างนี้สิมันอันตรายนะให้มันขึ้นไปบนหลังคาอีกยยไอ้ผู้ใหญ่บ้านนั่นไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนั่นมันคือหมูม,มัิมีเหมือนเธอจะชอบหมูนะโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้เธอเข้าไปเล่นกับพวกปีโป้นะ เลยพี่ป้ใช่แล้วเดี๋ยวนะทำไมหมูออกไปอยู่ข้างนอกแี่ปีโป้แย่อย่พี่ป้พี่ป้เดี๋ยวก่อนเอ็นเจเธอเข้ามาข้างในได้ยังไงแน่ประตูลวเออเธอพังลวอย่างนั้นเหรอแย่แล้วหยุดนะเอ็นเจพี่เอ็นเจหยุดอ๋อนี่มันวินาสันเตโลอะไรเนี่ยหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย โอโ้แย่ละหมูหลุดออกมาเต็มเลยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเพื่อใายบ้านโอ้มีแต่หยแล้วเห็นเวลาทำแล้วเครียดคุณลุงเดี๋ยวผมฝากเอ็นเจ้แป๊บนึงนะครับผมไปซ่อมคอกหมูแล้วไปต้อนหมูเข้าคอกก่อนอาในที่สุดก็ซ่อมเสร็จสักทีอ่าพวกแกอยู่อย่างนั้นไปนะเอาละ คุณลุงกำนันครับว่างไงเอ็นเจไปไหนแล้วล่ะอ๋อเห็นมั้รเหรอเลยให้ไปรอข้างในแล้วอ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากได้เลยเอ็นเจเธอนั่งทำอะไรอยู่นะเหี่ยวดีนะฉันเตรียมเค้กมาด้วยนี่ไงแฉวเอาเลยนี่กินเข้าไปว้าวก้อนใหญ่มากว้าวเลยะซะเต็มที่เลยนะเอ็นเจดูแล้วนะว่าอิ่มโอเคงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าถ่าทางจ๋งห่วงแล้วเสิ็นะ โอเค okay, ไปก้ปาบ้าเฮ้ยประตูก็มีดันออกนัาต่างแย่แล้วบ้านลุงกำน,นั้นเอ่อทำเป็นเนียนดีกว่าโอ้โหได้ยินชัดเลยไม่อยากหังนไหมอเอาได้ยินเหรอเดี๋ยวผมกลมาซ่อมให้นะครับโอ้ขอบคุณมากมูชิกิเอ้อเสียงอนะไรเนี่ยเสียงมันระเบิดเลยโอ้ดจ้าจ้าสวยจัง เอ๊ะเมื่อกี้นี่มันเสียงเอ็นเจไม่ใช่เหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ็นเจเธอโอเคหรือเปล่าเอ๊ะหยุดฮ่าปลีนไปอ่ะโย่ให้ตายเลยนี่มันอะไรเนี่ยจ้าจ้าจ้าแอนเจเธอทำอะไรอยู่เนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะห้ามเล่นระเบิดนะไม่ได้เหรอก็ไม่ได้นี่ยสิเธอไปเอาระเบิดมาจากไหนเนี่ยเอามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะไม่เอาไม่เอาเอามาให้ฉัน ตรงมาเลยเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวไม่เอ็นเจเธอทำอะไรของเธอเนี่ยโอ้โอ้ my god ใหญ่โตแล้วหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแมงเงือกเงือกกิน้าบ่อยไงเฮ้ยคิดจะทำอะไรอีกเนี่ยจังงี้ดีกว่าโอ้นี่มันโอ้โหวีรกรรมสุดยอดเอ็นเจเดี๋ยวอย่าอย่าหยุดนะอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดมันนะห้ามหยุดนะเอ็นเจ นี่นี่เอ็นจเอามาแลกกับฉันไหมเอามาแลกกันฉันมีแครอทแครอทใช่แล้วแครอทแครอทแครอทที่เธอชอบไงฉันเอาให้เธอเธอเอาจีเอ็นจ์ให้ฉันอืมนี่แบบนั้นแหละนี่เอาไปนี่แงเอาลโอเคทีนี้เอาไฟแช็กด้วยไฟแช็กใช่เอาไฟแช็กมาให้ฉันแกไฟแช็กใช่แล้วไฟแช็กไฟแช็กอ่านั้นแหละไฟแช็กได้ได้ไฟแช็กโอ้ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเอ็นจ์ เอาแหละเอ็นเจเราต้องมาช่วยกันซ่อมถนนนะอถนนที่เธอทําพังไปนั่นแหละกร้าเน้ย,ยาโอเคงั้นเอาดินไปเดี๋ยวฉันจะทําให้ดูก่อนว่ามันซ่อมยังไงนะโอเคตามมานี่จัมจมแบบนี้เธอวางหินลงไปจันจันแบบจี้แบบนั้นแหละเอ็นเจเก่งมากเก่งมากเลยเอ้อฮ่าเป็นไงส่วนฉันจะต้องไปซ่อมแปลงผักเนี่ยโอใชฮึบฮึบโอเคเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ เนี่ยสวยงามเหมือนใหม่เอาละของฉันเสร็จแล้วของเธอเป็นไงบ้างเอ็นเจเดี๋ยวนะเอ็นเจเธอหายไปไหนแน่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะเฮ้เอ็นเจเอ็นเจเอ๊เอ๊เธอขึ้นไปข้างบนได้ยังไงเอ็นเจลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะจุ๋งจุ๋มเอ้ยเดี๋ยวนะสูงเกินไปถ้าลงมาตอนนี้ตายแน่เลยเอ็นเจเธอรออยู่ตรงนนั้นก่อนเดี๋ยวฉันไปหาบันไดก่อนนะอยู่ตรงนั้นห้ามขยับไปไหนล่ะเข้าใจไหม จจฉันมาช่วยแล้วเอ็นเจเอ๊ะเอ๊ะเอ็นเจเอ็นเจอย่าบอกแล้วตกไปแล้วเนะี่ยเอ็นเจเธอไปไหนแล้วเอ้อยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกแล้วลุงลงไปเดี๋ยวนะเอ็นเจเธอทำอะไรเนะ่เดี๋ยวนั่นมันระเบิดไม่ใช่เหรอไฟแช็กเ,เอ๊ะอย่านะอย่านะ่เอ<จ>็นเจอย่านะ<จ>อย่าทนำะ<จ>อย่างนั้นไม่ไม่ไม่ เมื่อวันก่อนมีใครบางคนไปพังแปลงผักของชาวบ้านไว้วันนี้เราเลยต้องมารับผิดชอบปลูกผักใหม่ให้เขานะ่ะเธอต้องมาช่วยฉันด้วยนะเอ็นเจเข้าใจไหมออเคเราจะเริ่มจากการพรวนดินก่อนฉันเตรียมพรั่วมาด้วยวนจินวันจินเราก็แค่ทําแบบนี้อย่างนี้เหรอใช่แล้วว่าแต่เธอมีมเมล็ดพืชเรียงนะ่ะเอ็นเจมีล้วมีแล้วอยอนนี้ ดีมากเอ็นเจอาะแหละปล่อยมันลงพื้นเลยปล่อยลงพื้นอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวฉันพรวดินให้นะดีมากเลยเอ็นเจเก่งมากปล่อยลงพื้นปล่อยลงพื้นแบบนั้นแหละฮึเหมือนก็เก่งเหมือนกันนี่เอ็นเจฉันมีธุระต,ต้องไปทำเดี๋ยวฉันฝากที่เหลือด้วยนะเอ็นเจ อบใจมากนะเดี๋ยวฉันรีบกลับมาเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับคุณลุงผู้ใหญ่บ้านขับคุณมากนะไม่เป็นไรครับไว้เจอกันเอาแหละต้องรีบกลับไปหาเอ็นเจแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างปล่อยทิ้งไว้คนเดียวตั้งนาน,นเดี๋ยวนะนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ my god <น>โอ้โหรู้ตัวการเลยเอ็นเจหยุดก่อนหยุดก่อนเลยหยุดก่อนจะทำอะไรของเธอเนี่ยมาิ้กมา ใหญ่โตฉั้นเห te ็นแล้วนี่มันใหญ่โตเริ่มเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยฉันบอกให้ปลูกแค่ต้นข้าวไม่ได้ปลูกต้นไม้ด้วยฉันคงต้องรับผิดชอบตัดเองสินะเน้ยเฮ้ยจะปาตายอะหิวแล้วหิวแล้วกินมื้อเช้ากันเถอะมื้อเช้าอ่ะกินก่น มีคนมาบ้านนะ่ะเอ็นเจเดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะเออม,มาแล้วครับอ้าวคุณลุงพ่อมดสวัสดีครับเกนยงเกยงเยงเอ,อ,งอวันดีหนูเอ็นเจโอ้โหยังน่ารักน่าชาังเหมือนเดิมเลยนะแต่ซนไปหน่อยอเชกี้ฉันมีข่าวมาจะบอกนะอะไรเหรอครับคุณลุงพ่อมดพรุ่งนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง พวกซอมบี้จะมาบุกหมู่บ้านนะทราบเลยครับแต่ว่าผมคงต้องฝากเอ็นเจไว้กับคุณลุงพ่อมดในตอนที่ผมออกไปสู้นะเพราะผมคงเอาเอ็นเจไปด้วยไม่ได้ไม่อยากไม่อยากไปอย่าด้สิเอ็นเจแค่วันเดียวเองอาฝากด้วยนะครับคุณลุงพ่อมดจิกี้ไ,กไปอย่าไปโอเคพวกเราไปกันเถอะอ,<า>อย่าดื้ออย่าซนละเอ็นเจจิกี้เดี๋ยวฉันก็กลับมาจิกี้เดี๋ยวตอนฉันกลับมาฉันจะรีบไปรับเลยไว้เจอกันนะเอ็นเจ แย่ yeah, แล้วมันเยอะเกินไปบางตัวหลุดเข้ามาในหมู่บ้านได้ต้องรีบฆ่าพวกมันให้หมดก่อนอื่นฉันต้องรีบสั่นกระดิ่งเตือนคนในหมู่บ้านก่อนมีซอมบี้บางตัวหลุดเข้ามามีซอมบี้บางตัวหลุดเข้ามาระวังตัวกันด้วยทุกคนปัญหาหลักๆคือพวกตัวข้างนอกมันเยอะมากเลย oh. เอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นมันนั่นมันเอ็นเจไม่ใช่เหรอแย่ yeah, แล้วเอ็นเจไปทําอะไรอยู่ <Yeah. S 1> ตรงนั้นเนี่ย บ้าเอ้ยต้องรีบไปช่วยแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยออกมาได้ยังไงเฮ้ยแอนเจฉันมาแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะพวกซอมบี้หายไปไหนหมดแหละแอนเจจิกกี้เฮ้ยเธอโอเคหรือเปล่าซอมบี้ซอมบี้ไปไหนหมดอหละากหมดแล้วฮะเธอฆ่าหมดเลยเหรอฆ่าหมดแล้วเธอฆ่าซอมบี้ทั้งหมดคนเดียวเลยเหรออือืมโอ้ my god เธอทำได้ยังไงกันเนี่ยอืมต้องรีบกลับแล้วเดี๋ยวโดนงู มมอยของา,าเดี๋ยวนี่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอเอา้เอาเช้าที่สดใสจังเลยนะวันนี้ก็จะครบหนึ่งรอวันที่เอเจกลายร่างเป็นเด็กแล้วสินะน่นจาจะใกล้คืนร่างแล้วแหละ,อะอออโอ้ขยายร่างแลไหมงง <c oughs> กลับมาแล้วสินะเอ็นเจอ้าวเชกเกยยินดีต้อนรับกลับอะไรของนายเนี่ยว่าแต่นายมาอยู่บ้านฉันเดี๋ยวนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธต้องไม่เชื่อแน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอน่ะเอเธอกลายร่างเป็นเด็กตั้งหนึ่งร้อยวันนะเอนเจเ้ยไม่จริงหรอกนะจริงๆเฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วฉันมันอนที่นี่ได้ยังไงเนี่ยเรื่องมันยาวเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังทีหลังนะอ๋ยโอเควันนี้ฉันขอนอนต่อก่อนแล้วกันนะฉันง่วงมากเลยอ๋อยตามใจนายเลยราตรีสวัสดิ <c oughs> อ์อ้าวให้ตายเธอมาแต่มีอะไรให้กินบ้างนะลาลาลา เฮ้ยตะเถนตกอะไรเนี่ยเสียงอะไรอีกเนี่ยอ๋อไม่กอดไม่ได้นอนแล้วเอนเจเธอโอเคไหมไม่ยขอบละใจมากขอพูนและการฝันดีไปละบายพื้นบ้านฉันเป็นลูอีกแล้วนี่ขนาดธอโตแล้วถ้ายังทําพื้นบ้านฉันพังอีกเหรอเอนเจเธอนี่นะ